สิบนิ้วขอประนมก้มกราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามธันวาคมครับเลขห้าตัวออก
ผลหวย
เก้าหกหกแปดแปด เก้าหกหกแปดแปด เลขสามตัวบนออกหกแปดแปด หกแปดแปด เลขสองตัวบนออกแปดแปด แปดแปดเลขสองตัวล่างออกแปดสี่ แปดสี่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามธันวาคมครับเลขห้าตัวออก เก้าหกหกแปดแปด เก้าหกหกแปดแปด เลขสามตัวบนออกหกแปดแปด หกแปดแปด เลขสองตัวบนออกแปดแปด แปดแปด เลขสองตัวล่างออกแปดสี่ แปดสี่ ฟังอีกครั้งนะครับ